ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ก้าวต้นไม้ไล่ผี ปกป้องคุ้มภัย กันคุณไสย ขับไล่สิ่งอัปมงคล เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ แทบจะทุกวัฒนธรรม มีความเชื่อเรื่องพูดผี เรามีเรื่องเล่าตำนานของสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ บ้างก็เป็นนิทานไว้สอนใจ บ้างก็เป็นส่วนเล็กๆของเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ในพื้นที่นั้นๆ แต่แง่หนึ่ง มนุษย์เราต้องอยู่กับธรรมชาติ และสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของเราไม่ว่าจะเป็นความตายในฐานะคาบสุดท้ายของชีวิต หรือกระทั่งการหลงผิดจนกลายเป็นสภาพผีปีศาจ เมื่อเราเจอกับสิ่งเหนือธรรมชาติทั้งหลาย ธรรมชาติก็เลยเป็นสิ่งที่นำเรากลับมาเพื่อต่อกร รับมือกับเรื่องชั่วร้าย หรือภัยคุกคามต่างๆ ต้นไม้ พืชพันธุ์ก็มักถูกเชื่อมโยงเข้ากับความเชื่อ และพิธีกรรมต่างๆ ต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นมาอย่างยาวนาน ล้วนมีเรื่องเล่าและตำนานของตัวเอง เป็นสิ่งที่คุ้มกันเรา ทั้งในทางกายภาพ และในแง่ของจิตวิญญาณ เชื่อว่าการปลูกต้นไม้สามารถช่วยเสริมดวงชะตา เรียกโชคลาภมาสู่ผู้ปลูกและคนในบ้าน นอกจากนั้นต้นไม้บางชนิดยังมีความเชื่อว่าช่วยป้องกันคุณไสยบางประเภท ขับไล่พูดผีปีศาจหรืออาถรรพ์บางอย่างที่จะเข้ามาสู่เรา ต้นไม้ที่ว่านี้สำคัญว่ารับได้เพียงบางอย่างบางชนิด ไม่ใช่ว่ารับได้ทุกต้นทุกชนิด เอาต้นอะไรมาปลูกก็ได้ ทุกอย่างต้องสัมพันธ์กัน จุดที่ปลูก ชนิดต้นไม้ วันที่ลงดินปลูก ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากครูบาอาจารย์โดยตรง เพื่อให้เกิดมงคล เพื่อป้องกันเคหสถาน และที่อยู่อาศัย จะมีต้นไม้อะไรบ้าง เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง ต้นมะยม คนสมัยนี้บอกต้นมะยมเป็นเมตตามหานิยม เข้าใจ สืบมาแบบผิดๆ ในความเป็นจริง โบราณเรียกชื่อเต็มว่า ต้นหมากยม หมายถึงผลไม้พญายม เป็นไม้เท้าพญายม ตามตำราโบราณ ตั้งแต่ตำราท่านมหาเถระปิยทัสสีสารีบุตร ผู้เป็นประธานสร้างพระผงสุพรรณอันลือลั่น เรียนสืบมาจนตำราของหลวงปู่แขก วัดบางบำลุ สืบมาถึงหลวงพ่อทัด วัดคฤหัสถ์ หลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง สั่งสิทธิ์ไว้ตรงกัน ทั้งจากการสั่งสอนของหลวงปู่เดินหน อิเกสาโร บอกชัดเจนว่าต้นมะยมนี้ให้ปลูกหน้าบ้าน เพื่อไล่ผีปีศาจเข้ามายังเคหสถาน แต่ภายหลังเพี้ยนเป็นเมตตามหานิยม ก็ว่ากันไปตามเรื่อง แต่ความเชื่อบางตำราก็บอกว่าไม่ใช่เมตตา แต่ใช้กับพวกผี อยู่ในหนังสือประวัติหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง ท่านเล่าว่า ต้นไม้นี้หลวงปู่เอี่ยม สอนนักหนาว่า ต้นมะยมคือต้นไม้ของพญายม ไม่ใช่มหานิยม อย่างที่เข้าใจกันผิดเพี้ยนไป อันดับที่สอง ว่านพระตบะ ว่านชนิดนี้จะนิยมปลูกไว้หน้าบ้าน หรือทางเข้าบ้าน เพราะเชื่อว่าสามารถใช้ป้องกันพูดผีปีศาจได้ดีมากๆ ถึงขนาดที่ว่าแม้แต่ดินที่ใช้ปลูกว่านพระตบะ ก็สามารถนำไปใช้ไล่ผีได้เช่นกัน เช่น ใครที่เชื่อว่าถูกผีหรือปีศาจสิงอยู่ หากเจอเจ้าสิ่งนี้เข้า ก็จะเกรงกลัวและหนีไปทั้งสิ้น และเชื่อว่าสามารถใช้ได้กับผีทุกประเภท ทั้งพลายบก พลายน้ำ พลายอากาศ ไปจนถึงผีป่า ซึ่งว่านพระตบะ นอกจากจะปลูกหน้าบ้านแล้ว ยังนำมาพกติดตัวได้ด้วย เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้เดินทางปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆ และช่วยป้องกันผีได้ อันดับที่สาม ต้นหนาดหรือใบหนาด เป็นพืชที่มีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์มาอย่างช้านาน ว่าสามารถที่จะใช้ขับไล่พูดผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายได้เป็นอย่างดี แต่เชื่อว่าหลายคนอาจไม่เคยทำการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับใบหนาดมาก่อน ทำให้อาจไม่เคยทราบมาก่อนว่าที่จริงแล้วใบหนาดนั้นมีสรรพคุณอีกมากมายต่อสุขภาพที่มากกว่าเพียงแค่การขับไล่สิ่งชั่วร้ายเท่านั้น ใบหนาดมีรูปร่างคล้ายใบเฉลว นิยมนำมาปักไว้บริเวณเขตบ้าน ด้วยความที่เป็นใบหนาด มีหนามแหลม ทำให้ผีหวาดกลัว ว่าหากผ่านเข้ามาร่างกายจะติดอยู่กับลวดหนาม ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นิยมนำไม้หนามมาทำเป็นประตู เพื่อเป็นการป้องกันวิญญาณผีร้าย ไม่ให้เข้ามารังควานคนในบ้าน จึงไม่แปลกที่คนสมัยก่อน นิยมปลูกต้นหนาดเอาไว้ในบริเวณบ้าน แทบทุกครัวเรือน แม้เวลาจะล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันนี้ หมู่บ้านในชนบทหลายแห่ง ก็ยังนิยมปลูกต้นหนาดเอาไว้ เหมือนกับในอดีต ใบหนาดมักถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีกรรมท้องถิ่นและศาสนา เช่น นำมาใช้ในการประพรมน้ำมนต์ เป็นต้น บางครั้งก็นำมาใช้ร่วมกับหญ้าคาในการพรมน้ำมนต์ไล่ผีร้าย เชื่อว่ากลิ่นของสมุนไพรเหล่านี้เป็นที่รังเกียจของผีร้ายจนต้องถอย และใบหนาดสดสามารถนำมาเคี้ยวกินได้ ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ใบ ใช้เป็นยาขับผายลม แก้อาการจุกเสียด แน่นเฟ้อ แก้ปวดท้อง ขับเหงื่อ ขับเสมหะ ส่วนรากเมื่อนำมาต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาขับนิ่ว ขับปัสสาวะ และไตพิการได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันดับที่สี่ ต้นเข็มดอกแดง ต้นเข็มดอกสีแดง ทรงพุ่ม ขนาดเตี้ย ใบเล็ก ปลูกบริเวณ รอบรั้ว ด้านนอกของบ้าน เป็นการถือเคล็ด เพราะว่าดอกเข็มหมายถึงของแหลมคม ทิ่มตำศัตรูผู้คิดร้าย ส่วนสีแดงถือเป็นสีมงคล มีฤทธิ์อำนาจดี ป้องกันศัตรู กันผี สิ่งอัปมงคลต่างๆที่มองไม่เห็น ต้นดอกเข็มแดงนั้น เชื่อว่าถ้านำมาปลูกรอบรั้วบ้านจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ เพราะดอกเข็มนั้นก็เปรียบเสมือนของแหลมคม ไว้คอยปกป้องและทิ่มแทงสิ่งชั่วร้าย นอกจากนั้นว่ากันว่าหากผู้ใดปลูกต้นเข็มไว้ประจำบ้าน จะทำให้คนในบ้านมีความเฉลียวฉลาด มีสติปัญญาเฉียบแหลม เพราะดอกเข็มเปรียบเสมือนกับเข็มที่ทำให้มีความคิด ฉลาดหลักแหลม อีกทั้งเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับผู้ปลูกและคนในบ้าน ทั้งยังนิยมใช้ดอกเข็มในพิธีไหว้ครู เพื่อสื่อความหมายของคำว่า นักปราชญ์ผู้รู้ผู้มีสติปัญญาแหลมคมการปลูกต้นเข็มหากปลูกในบ้านให้ปลูกทางทิศตะวันออกจะช่วยในการเสริมดวงได้ดีมากและถ้าเป็นไปได้ควรปลูกในวันพุธเพราะตามตำรากล่าวว่าถ้าจะปลูกต้นไม้ที่มีดอกสีสันสวยงามควรนำมาปลูกในวันพุธจึงจะช่วยส่งเสริมเป็นสิริมงคลให้มากขึ้นอันดับที่ห้าต้นส้มป่อยต้นส้มป่อยเป็นไม้เถาเนื้อแข็งมีลักษณะคล้ายใบชะอมมีรสชาติเปรี้ยวมีผลเป็นฝักแบบเป็นข้อคล้ายฝักกระถินเทศแต่จะสั้นและบางกว่าส้มป่อยจัดเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งเพราะเชื่อว่าการปลูกส้มป่อยจะช่วยขับไล่พูดผีปีศาจและสิ่งเลวร้ายไม่ให้เข้ามารบกวนอีกทั้งยังสามารถขจัดสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลป้องกันเพศภัยต่างๆให้หมดไปจากตัวผู้ปลูกและช่วยคุ้มครองคนในบ้านเรือนได้อีกทั้งยังช่วยเสริมดวงหรือคืนอำนาจให้กับผู้มีอาคมโดยใช้ปลูกไว้ทางทิศเหนือของบ้านในความเชื่อของชาวล้านนาส้มป่อยจะถูกนำไปใช้ในพิธีกรรมต่างๆเช่นใช้ฝักส้มป่อยในพิธีทำน้ำมนต์ใช้ในงานมงคลต่างๆเพื่อสะเดาะเคราะห์หรือใช้ทำน้ำเพื่อลดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ใช้สรงน้ำพระพุทธรูปใช้อาบน้ำผู้ป่วยเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายไล่ผีนอกจากนั้นยังใช้ล้างหน้าลูบหลังและล้างมือหลังกลับจากงานศพ เพราะเชื่อว่าจะช่วยขจัดปัดเป่าทุกความโศกและป้องกันไม่ให้สิ่งเลวร้ายตามมารบกวนนอกจากนั้นใบส้มป่อยยังถูกนำไปใช้เป็นน้ำที่ใช้สระผมก่อนทำพิธีโกนผมนาคเพื่อความเป็นสิริมงคลและคนสมัยก่อนเวลาจะไปไหนมาไหนจะพกติดตัวไปด้วยเพื่อความรอดพ้นจากสิ่งเลวร้ายสิ่งไม่ดีทั้งหลายหรือเวลาไปงานศพทางภาคเหนือก็จะใช้ฝักส้มป่อยใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อหรือเหน็บไว้ที่ผมเพราะเชื่อว่าจะช่วยป้องกันผีไม่ให้มารบกวนได้ อันดับที่หก ต้นพญาเล็บครุฑ หรือกรงเล็บเสือ กรงเล็บแมว กรงเล็บปีศาจ เป็นต้นไม้มงคลที่หายาก และเป็นที่ต้องการของนักสะสม เพราะมีความเชื่อว่าหากผู้ใดปลูกไว้จะมีอำนาจวาสนาช่วยส่งเสริมบารมี โดยเฉพาะส่วนของผลต้นพญาเล็บครุฑ ที่มีสองสี คือสีดำที่หมายถึงตัวผู้ และสีขาวที่หมายถึงตัวเมีย ซึ่งมีความเชื่อกันว่าใครมีผลของต้นพญาเล็บครุฑอยู่ในบ้านก็จะมีอำนาจวาสนาเหมือนกับพระยาครุฑ ช่วยทำให้กิจการรุ่งเรืองไม่ยากจน เพราะช่วงปลายของผลจะมีลักษณะคล้ายกับตะขอ หรือกรงเล็บของพญาครุฑ จึงเชื่อกันว่าสามารถเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเข้ามาสู่บ้านได้ อีกทั้งมีคุณค่าทางจิตใจของผู้ที่เลื่อมใสและบูชา จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กระจับเงิน กระจับทอง ผลของพญาเล็บครุฑ มีฤทธิ์ป้องกันผี วิญญาณ สิ่งที่มองไม่เห็น และสัตว์มีพิษ โดยเฉพาะกันงูไม่ให้มาย่างกรายเข้าใกล้ พญาเล็บครุฑเป็นประเภทไม้พุ่มที่มีอายุไม่ยืน ลักษณะคล้ายต้นมะเขือ เป็นพืชชอบแสงแดดจัด ขยายพันธุ์ได้ยาก และมีสรรพคุณ เป็นยาสมุนไพร มีสรรพคุณแก้พิษ แมลงสัตว์กัดต่อย แก้พิษงู แก้โรคลมบ้าหมู และแก้อาการเก็บคอได้ อันดับที่เจ็ด ว่านหางช้าง เป็นว่านมงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่คนไทยสมัยโบราณ นิยมปลูกเอาไว้ตามบ้านเรือน โดยมีชื่อเรียกอีกหลายชื่อว่า ว่านมีดยับ ว่านพัดแม่ชี เป็นพืชคนละชนิดกับว่านเพชรหึง โดยการปลูกว่าน หางช้างจะช่วยป้องกันสิ่งอัปมงคลและกันคุณไสย โดยให้ปลูกในบริเวณหลังบ้าน เพราะกันคุณไสยที่ทำด้วยหนังหรือกระดูกที่ส่งมาให้เข้าตัวคนด้วยอาคม มีความเชื่อว่าว่านหางช้างนี้จะช่วยป้องกันได้ในชั้นแรก หรือช่วยชะลอให้ช้าลง หรือทำให้อำนาจอาคมลดลง นอกจากนั้นคนโบราณยังมีความเชื่อว่าว่านหางช้างเป็นว่านมหาคุณ ช่วยป้องกันภัยอันตราย สิ่งอัปมงคล ป้องกันเสนียดจังไร ทั้งมวลไม่ให้เข้ามาก้ำกรายบุคคลในบ้านและผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน อีกทั้งใช้สำหรับแก้เมื่อถูกกระทำด้วยคุณไสย เช่น ส่วนดอกใช้แก้คุณไสยที่เกิดจากการกระทำจากเส้นผม ใบแก้คุณไสยที่เกิดจากการกระทำจากเนื้อ ส่วนต้นแก้คุณไสยที่เกิดจากการกระทำจากกระดูก นอกจากนั้นว่านหางช้างยังเป็นว่านที่เสริมสิริมงคล เสริมโชคลาภ เสริมบารมีให้กับผู้ปลูก ตามความเชื่อของชาวจีน มักนำมาปลูกไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อช่วยปรับฮวงจุ้ย และป้องกันสิ่งอัปมงคลไม่ให้เข้าสู่ตัวบ้าน เช่นกัน และคนไทยโบราณยังเชื่อว่าถ้าหญิงคนใดกำลังจะคลอดบุตร ให้นำว่านหางช้างมาพัดโบกที่ท้อง จะทำให้คลอดบุตรได้ง่ายขึ้น อันดับที่แปด ต้นทับทิม ต้นทับทิม ต้นไม้มงคลยอดฮิต ที่มาแห่งความมั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์ในการปลูก ต้นไม้มงคล หน้าบ้าน ความเชื่อว่าเวลาไปงานศพ ให้พกกิ่งทับทิมไว้ในกระเป๋าเสื้อ เพราะเชื่อว่าจะช่วยป้องกันวิญญาณ หรือสิ่งชั่วร้าย หลังจากที่กลับมาจากงานศพได้ และแก้ดวงให้แก่คนที่ไปร่วมงาน เพราะดวงของท่านตามโหราศาสตร์จีนจะสัมพันธ์กับคนตาย หรือปีชง ดวงไม่ดีแต่จำเป็นต้องไปงานศพ อีกวิธีหนึ่งคือ หลังจากที่กลับจากงานศพ ก็จะใช้วิธีล้างหน้า ด้วยน้ำที่แช่ด้วยใบทับทิม เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายตามมาด้วยเช่นกัน เห็นไหมคะว่า นอกจากใบทับทิมจะเป็นสุดยอดราชินีผลไม้ มากด้วยคุณประโยชน์แล้ว ยังเป็นผลไม้ที่เป็นมงคลที่ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี ให้ไกลจากตัวเรา แถมยังช่วยให้มีความมั่นคง เจริญรุ่งเรืองตามความเชื่อสมัยโบราณอีกด้วยค่ะ อันดับที่เก้า ต้นช้องระอา ปลูกหน้าบ้านกันคุณไสยได้เป็นอย่างดี ไม้นี้มีที่มาคือ สมัยก่อนทางภาคตะวันออก แถบระยอง จันทบุรี ตราด สมัยก่อนมีพวกชนกลุ่มหนึ่งมาจากประเทศเพื่อนบ้าน คนพวกนี้เขาเรียกชาวซอง เข้าใจว่ามาจากทางเขมร ชอบทางอาคม สมัยก่อนผู้คนเกรงกลัว พวกซองว่ามีของมีวิชา หากไปมีเรื่องกับคนพวกนี้ มักโดนทำด้วยวิชา เรียกว่าให้เราเจ็บไข้ได้ป่วย ต่อมามีอยู่บ้านหนึ่งไปมีเรื่องกับหมอผีชาวชอง พวกชองโกรธแค้นมาก ส่งของมาทำร้าย แต่ทำอย่างไรก็ทำไม่ได้ เรียกว่าส่งมาจนระอาใจ เพราะเจ้าของบ้านปลูกต้นไม้ชนิดนี้ไว้ในบ้าน จึงเป็นที่มาของคำว่า ต้นชองระอา เรียกสืบมาจวบจนปัจจุบัน หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ